สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาว Great Biker ครับผมกลับเข้าสู่รายการ Great Biker Talk อีกครั้งหนึ่งแล้วครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ
ครับผม
GPX Dare to Challenge ผู้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการครับผม
แล้วก็มีเพลงร็อกนะฮะก็ต้องมีเพลงป๊อปนะครับ
อ้าวมายังไงเนี่ย
มาให้มันแตกต่างนิดนึงนะฮะ
อ๋อครับผม
GPX นะฮะเปิดตัวไปก่อนหน้านี้แล้วแหละกับ
ฮะ
GPX Pop
อ่า
110 นะครับที่จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์พิกัดใหม่นะฮะ
ครับผม
110 cc 4 จังหวะ
ครับ
เป็นหัวฉีด GPX FI จาก Delphi นะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแน่นอนเพราะว่าผ่าน Euro 4 แล้วนะครับ
ครับผม อืม ใช่แล้ว
ดีไซน์ก็ถือว่าผสมผสานนะระหว่างความคลาสสิกกับความทันสมัยเข้าไว้ด้วยกันนะฮะ
อ่า ถูกต้องก็จะโดนใจวัยรุ่นนะทรงนี้
นะครับ มีไฟ Full LED นะครับ
ครับผม
การออกแบบโคมไฟหน้าไฟท้ายที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ
ใช่แล้ว
เรือนไมล์เป็น Semi Digital Meter นะฮะ ก็คือผสมผสานกันไปนะครับ
ครับผม ขี่ง่ายคันนี้ใครๆก็ขี่ได้ครับผม
โอ้นี่ง่ายๆแน่นอน ซื้อไว้เถอะครับ ติดบ้าน
เป็นรถไว้แบบไปใกล้ๆนะจ่ายตลาดหรือว่าจะออกทริปก็ได้นะคันนี้
สักคันนะฮะ ก็ได้อยู่
ได้อยู่
ราคาเปิดตัวเนี่ยแนะนำนะฮะอยู่ที่เพียง 39,500 บาทเท่านั้นนะครับ
ราคาดีมากนะฮะ
ซึ่งโปรโมชั่นนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับ
ครับผม
ไปดูเป็นๆไปจับไปจองไปซื้อกันได้ที่ตัวแทนของ GPX ทั่วประเทศครับผม
วันนี้เรากลับเข้ามาสู่เรื่องราวที่จะพูดคุยกันในวันนี้เป็นเรื่องมอเตอร์ไซค์ที่อาจจะไม่ได้เข้ามาขายในประเทศไทย
ครับ เร็วๆนี้
เร็วๆนี้แต่เราอยากคุยครับผมกับคันนี้ Honda SH ครับผม
ใช่ครับ
ครับผม
คือเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
เคยมีรถในตระกูลนี้แหละ HS นะขายในประเทศไทย
อืม อืม ครับผม
น่าจะ10 กว่าปีขึ้นไปแล้วแหละย้อนหลังไปนะฮะ
อืม
ตอนนั้นก็คือสร้างความตกตะลึงในวงการไม่น้อยเลยทีเดียวเพราะว่า
อืม ครับ
หลายคนเห็นก็นึกว่าเวฟตอนแรก ทรงมันคล้าย
หลายคนมองก็มองว่าเวฟ
ก็คือเป็นรถ มาเป็นทรงบังลมแบบเหมือนรถแม่บ้านทั่วไป
อืม อ่า ครับผม
แต่ทำไมราคาแพงจุง ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดก็คือประมาณแสนต้นๆ
อ่า อ่า
คือหรือไม่ก็เกือบแสนอะไรเครื่องนี้แหละมันนานละ
อ่า คือประมาณเหมือนซื้อเวฟสองคันนะ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นเลย
พอไปดูมันเป็นรถ automatic
อ่า
นะฮะ ทาง ผมเคยไปคุยกับคนขาย เขาบอกว่ามันเป็น
อืม
premium scooter
ครับผมอืม
ซึ่งเขาเหมือนกับว่าวางตำแหน่งอีก
อีกเลเวลหนึ่งอืม
ระดับหนึ่งอ่ะอีกเลเวลหนึ่งอ่ะ เหมือนกับเป็นรถจะไปแข่งกับพวกเวสป้าอะไรอย่างนี้จากทางยุโรปอะไรอย่างนี้นะฮะ
อืม อ่า ครับผม
ผลตอบรับเหรอครับเป็นยังไงก็
เรียบร้อย
ไม่เกิด
<laughs> ไม่เกิด
นะไม่เกิดจริงๆนะฮะ
ใช้คำว่าเรียบร้อยนะฮะ
เพราะว่านั่นแหละคนไทยยังไม่คุ้นชินกับรถในแนวนี้
ครับผม
กลับกันก็คือ จากนั้นมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ย
อืม
ก็เลยไม่ได้เห็นตระกูล HS เนี่ยทำตลาดในประเทศไทยอีกเลย
คือล้มหายตายจากกันไปเลย
ทั้งที่ความจริงแล้วมันก็มีหลายรุ่นนะที่ขายในต่างประเทศอะแต่บ้านเราก็คงประมาณว่าเอามาลองแล้วมันไม่
อืม อืม ใช่
work อะนะครับแต่เรื่องราวที่จะคุยใน
อืม ครับผม
talk ครั้งนี้เนี่ย
อืม
ก็เพราะว่ามันมีการเปิดตัวนะครับ
อืม
ถึง 2 รุ่นด้วยกันนะครับ
ใช่
ก็คือตัว All New Honda SS 350i นะครับแล้วก็
อืม
All New Honda SS 150i ก็คือมา 2 คลาสอ่ะ
อืม อ่ะ น่าสนใจอย่างหนึ่งคือมันไม่ใช่เครื่องยนต์ ESP ธรรมดาแล้วนะมันถูกพัฒนาเป็น ESP พัดแล้ว
ทั้งคู่เลย
ทั้งคู่เลยครับผม
นะฮะ อ่ะเราลองมาดูทีละคันแล้วกันนะฮะ
จ้ะ
คันแรกก็ All New Honda SS 350i นะฮะ
ครับผม
คันนี้นะครับเปิดตัวต้นปีในยุโรปไปแล้วนะครับ
ใช่
แล้วก็เมื่อเร็วๆนี้นะฮะ
จ้ะ
มันมาเยือนเอเชียแล้ว
นะ
ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะคือขายที่เวียดนาม
อ่ะ ครับ
ประเทศเดียวอยู่ตอนนี้ในเอเชียนะ
อีกแล้วเหรอ
ใช่ฮะเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะมีความเป็น
<laughs> อีกแล้วเหรอ
VIP อยู่เหมือนกัน
เออ
จริงๆผมมองว่าที่ขายเวียดนามเนี่ย
อืม
เพราะว่าคนเวียดนามนี่เขามี feedback ที่ดีกับตระกูลนี้ไงตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย
เออ อันนี้เป็นการนำเข้าของ Honda โดยตรงเลยหรือว่าเป็นตัวแทนอิสระเหมือนตอน CB 350
ไม่ใช่อันนี้เป็นของ Honda เวียดนามเลย
7K
แต่ก็คือนำเข้ามาขายนะ
อ่ะเข้าใจเข้าใจ
ไม่ได้ made in เวียดนามแต่ว่าเปิดตัวแบบ
อ่าอ่าอ่า
Official อ่ะไม่ใช่แบบเป็นแบบ
อืม
dealer สั่งมา
ไม่เหมือนตอนไอ้ Highness ใช่ไหมที่เขาเอามาขายที่เวียดนามที่เขาเป็น
ไม่เหมือนนะคือสั่งเข้าอิสระ
ไม่เหมือนกัน อ่า
แต่รุ่นนี้เนี่ยก่อนหน้าที่
อืม
Honda เวียดนามจะเปิดตัวแบบ Official เนี่ย
ครับ
ก็มี dealer นำเข้ามาขายเหมือนกัน
อ่ามีเหมือนกัน
ราคาก็แบบนั่นแหละมาโหฬารเลย
ก็ดีดเหมือนกัน
อันนี้ราคาก็
อืม
make sense ขึ้นเพราะว่าขายแบบเป็นทางการแล้วนะครับ
อ่า ครับผม
เพื่อนๆคงจะเดากันได้ไม่ยากว่าเครื่องยนต์มันก็มาจาก Forza 350 นั่นแหละนะฮะ
ถูกต้องครับผม
ในพิกัด 330 cc นะฮะ
จ้ะ
ตัวนี้เนี่ยสเปคเนี่ย
อืม
เครื่องยนต์เหมือน Forza นะครับมี
อืม
SSTC นะฮะตัวป้องกันล้อหมุนฟรีไม่ต่างกันนะครับ
อืม ครับผม
มีช่องชาร์จ USB Type C Smart Key มีนะฮะ
แต่ทรงนี้มันคนละเรื่องกันเลยนะ
ทรงมันนี้อาจจะขัดใจกับเรื่องฟีเจอร์นิดหนึ่งคือ
อืม
มันคล้ายๆ Honda Lead เหมือนกันนะผมมองบางมุมอะ
ผมมอง ผมมองว่ามันคือทรงของรถไม่เกิน150ซีซี มันคือรถครอบครัวที่แบบดูเหมือนจะขี่ง่ายๆใครก็ขี่ได้แต่ปรากฏว่ามันใช้เครื่องใหญ่ถึง330ซีซีเนี่ยมันเลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมัน
ใช่ โดยมิติ มันน่าสนใจ
เออมันน่าสนใจนะอืม
ถึงต้องมาคุยก่อนนะ
ครับผม
อย่างที่บอกถึงเราจะยังไม่เห็นว่ามันจะมาขายบ้านเราหรือเปล่าเนี่ยแต่เอามาคุยหน่อยแล้วกันนะครับ
อืม อ่าประมาณนี้
รูปทรงเนี่ย
อืม
มันต่างกับ Forza แน่นอน
ใช่
คนละอารมณ์เลย
ใช่
Forza เป็น Big Scooter นะครับตามชื่อรุ่นเลย
อืม
แล้วก็
ครับผม
อัดแน่นไปด้วยชิ้นส่วนของ fairing นะฮะ
ใช่
มิติความสูงเนี่ยก็ต่างกัน
ความ body ความใหญ่ความโตก็ต่างกัน
ใช่ครับความสูงเบาะนั่งก็คือต่างกันแต่อันนี้จะเป็นมิตรกับผู้ขับขี่มากกว่า
อืม ใช่
หลากหลายสรีระผมมองว่า
อืม
ผู้หญิงก็พอขี่ได้นะ
โอ้ยผมว่าสบายอ่ะผมว่าสบายแหละอืม
ตัวเนี้ย แล้วมันจะได้เรื่องของความคล่องตัวที่แบบขี่ในเมืองอะไรได้เนี่ย
ด้วยความที่ชิ้นส่วนมันน้อยกว่า
ใช่
ความบึกบึนมันน้อยกว่าเนี่ยมันเพรียวกว่ามันกระชับกว่าเนี่ยมันก็ต้องน้ำหนักมันก็ต้องเบากว่า
มันกระชับกว่า ก็ต้องเบากว่าด้วยนะฮะแต่เครื่องมันแรงไง
อืม เออ
เนี่ยมันน่าลองนะ
เออ
ยังไม่มีโอกาสได้ขี่นะฮะ
ครับ
ยังไม่ได้ไปเวียดนามตอนนี้ยังโควิดอยู่ยังไปไม่ได้นะฮะไปก็ไม่รู้จะได้ขี่หรือเปล่า
<chuckles> ไปไม่ได้ครับผม
แล้วก็พอมีการเปิดตัว 350 ไปแล้วเนี่ย
อืม
ถัดกันมาอีกไม่นานนะ
ครับ
เวียดนามเช่นเดียวกันนะฮะเปิดตัวนะฮะ
ครับผม
All New Honda SS 150i
อ่า
อันเนี้ยพิเศษยังไงดูรูปร่างหน้าตาเลยครับคือตัวนี้เนี่ยก็มาในแนวเดียวกับรุ่นพี่แต่ว่ามันจะเพรียวกว่าอีกนะฮะเล็กกว่ามิติกระชับกว่านะครับ
อืม เพียวกว่าอืม เครื่องก็เล็กลงมานิดนึงครึ่งหนึ่งอ่า
นะครับคันนี้นะครับเป็นรุ่นเจียมตัวนะฮะ
ทำไมเล่นจิมจิมตัว
เพราะว่า ใช้ชื่อว่า SS 150i
อ่า
แต่จริงๆแล้วเป็นเครื่องเดียวกันกับ PCX 160
คือเครื่อง157ซีซี
ใช่ครับ4วาล์วเนี่ยเป็นเครื่องลูกใหม่ล่าสุดแล้ว ESP Plus นะครับ
อ๋อ ก็เป็น อ่า อ่าอ่า
แต่ว่าใช้ชื่อ
อ
150ก็ถือืว่าเป็นการตลาดที่แปลกดีหรืออาจจะเป็นเพราะว่า
มถ่อมตัวถ่อมตัว อืม
เวียดนามเคยทำตลาด SS 150 เนี่ยในเวอร์ชันก่อนหน้านี้เขาอาจจะอยากแบบต่อยอดความคุ้นเคยของคนจะได้ไม่เป็นคำถามว่าแบบเอ้ยมันคนละซีรีส์กันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ใช้ชื่อรุ่นนี้ไปเลยนะฮะแต่ที่มันน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้เจ้า
อ่าอ่า อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อืมอืม
SS 150i เนี่ย
อ่ะ
เห็นรูปทรงแบบเรียบร้อยเรียบร้อยอย่างนี้นะไม่ได้แบบเฟี้ยวฟ้าวเหมือน
อืม
PCX อย่างเงี้ยนะ
ครับ
กลับมีแรงม้าเยอะกว่า PCX อีก
อ้าว
ทั้งนี้เครื่องเดียวกันมาดูตัวเลขกันนะฮะ
อ่า ครับผม
แรงม้าสูงสุดของ SS 150i เนี่ยอยู่ที่
ครับ
16.86 PS ที่ 8,500 รอบต่อนาทีนะฮะ
อืม ครับผม
ในขณะที่ PCX 160 นั้นเนี่ยให้แรงม้าสูงสุดที่ 16 PS จริงๆมันต่างกันนิดเดียว
จุดแปด
.86 นะฮะแต่ก็ถือว่ามันมากกว่าอยู่ดีไง
อืม ก็ครับ <laughs> โอ้โห
<laughs> ก็ถือว่ามากกว่าจริงๆผมว่ามันเป็นเรื่องของน้ำหนักตัวรถด้วยนะฮะ
อ่ะ ใช่ผม
มันมีความแตกต่างกันอยู่
อืมเนี่ย
มันก็เลยได้จุดทศนิยมนี้เพิ่มขึ้นมานะฮะ
ใช่ ใช่
รวมไปถึงแรงบิดด้วยก็มากกว่าเป็นจุดทศนิยมเหมือนกันนะฮะแต่ก็ถือว่าแรงกว่าไง
ใช่ ครับผม อ่ะก็ไม่เถียงครับผม
ไม่เถียงนะอย่าเถียงนะ
ครับผม
ดีไซน์นั้นเป็นแนวเรียบหรูชัดเจนครับดูภายนอกเนี่ยหลายคนอาจจะนึกว่าเป็น
อืม
Honda Lead หรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะฮะ
ฮอนด้าลีด ลีดชัดๆเลย
แต่ว่ามันก็จะมีแฝงความพรีเมียมนะในเส้นสายที่เดินในตัวรถมีความทันสมัยอยู่บ้างนะฮะแต่ที่ไม่ธรรมดาเนี่ยก็คือในเรื่องของฟีเจอร์ครับ
อืม ครับผม อ่ะมีอะไรบ้าง
ตัวท็อปเนี่ยมี ABS มาให้นะฮะมี
อืม
SSTC นะฮะ
Honda Selectable Torque Control
ป้องกันล้อหมุนฟรีนี่มีมาให้นะครับไม่น้อยหน้า
ครับ
PCX เลยนะฮะ
ครับ
ไฟ LED นะครับ
อืม
ช่องเก็บสัมภาระใต้เบาะขนาดใหญ่นะ
อ่าแน่นอน
มีการชาร์จสมาร์ทโฟนได้แล้วนะครับหน้าจอแสดงผลดิจิตอลเต็มรูปแบบ
อ่า ครับผม
smart key ไม่พลาดที่จะมีมาให้นะฮะ
จริงๆรุ่นนี้เขามีมาตั้งแต่รุ่นก่อนหน้านี้นะ smart key เนี่ยอืม
ครับมีอยู่แล้วแหละผมก็พูดให้มันตื่นเต้นไปอย่างนั้นแหละนะฮะ
นะ ครับผม
อ่ะเพื่อนๆดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ไม่แน่ใจว่ามีความรู้สึกอยากสัมผัสมันบ้างหรือเปล่านะไอ้เจ้า2 ตัวนี้นะฮะเพราะว่าทางเราก็ค่อนข้างจะถูกใจมันเป็นพิเศษเหมือนกันนะ
อืมอืม ครับผม อ่า
มีข่าวมีอะไรมาก็ลงตลอดแหละทั้งนี้รู้ก็รู้มันไม่ขายบ้านเราเร็วๆนี้หรอกนะฮะ
อืม อย่างแรกเลยคือมันทับทางนะผมมองว่ามันทับทางกับลายปัจจุบันที่มันมีในประเทศไทยด้วย
คือคุณหมายถึงว่าทั้ง Forza ทั้ง PCX อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ก็นั่นแหละครับถ้าเกิดว่าคนที่อยากได้ความแรงหรือว่าฟีเจอร์อย่างเงี้ยแต่ไม่อยากได้รถที่มันแบบมิติใหญ่เหมือน Forza อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใหญ่มากอืม อืม
มันก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะผมว่าเพราะว่าอย่างของ
อืม
Vespa เนี่ยเขามีตัว300 Vespa 300 ที่มิติมันก็ใหญ่กว่าตัว150ไปนิดเดียวเองแต่ว่าเครื่องยนต์มันใหญ่อะ
ครับ ถูกต้อง อืม ใหญ่กว่า
ก็คือมันก็คือขี่สนุกแบบ
อืม
แบบประมาณว่าแบบเวลาไปขี่คนไม่รู้มันกี่ซีซีอย่างเงี้ยเขานึกว่าแบบรถ125ซีซีหรือเปล่าเนี่ย
อ่า ใช่ใช่
บิดเล่นๆแข่งกันเล่นๆอะไรเงี้ยแบบโดนทิ้งไปได้อะไรเงี้ยมันเป็นความภูมิใจแบบแบบอย่างนั้นน่ะ
อ่า ประมาณนั้น อ่า
นะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแผน
อืม
มาทำตลาดรถรุ่นนี้ในบ้านเราด้วยหรือเปล่านะฮะ
อ่า หรือว่าจะเข็ดจากเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว
แบบโอ้โหมันภาพจำใช่ไหม
<laughs> ภาพจำ
ภาพจำมันเจ็บนานอะไรเงี้ย
ครับผม
โอ้โหก็ต้องลองดูกันแหละฮะทุกวันนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะก็ไม่แน่เหมือนกัน
แต่ผมยัง มองว่าถ้าเกิดเอาเข้ามาทำตลาดในไทยอะ โมเดลพวกนี้ก็ต้องผลิตในไทย
ก็คงต้องเป็นอย่างนั้น
ใช่ไหมดังนั้นแล้วเนี่ยลายการผลิตในประเทศไทยเนี่ยที่มีทุกวันเนี่ยก็คือทั้งผลิตทั้งขายในไทยด้วยทั้งส่งออกด้วย การเพิ่มลายเข้าไปจะเป็นการเพิ่มภาระให้กับลายหรือเปล่านั่นไงก็เลยทำให้เป็นประเด็นที่เราว่าไม่มีการผลิตในไทยจำหน่ายสักที
ก็ด้วยเหตุผลตรงนี้เนี่ยก็เป็นไปได้ถ้าเกิดว่าขึ้นลายผลิตแล้วมันไม่คุ้มกับยอดขาย
อืม อืม ใช่ สู้ไปผลิตในประเทศที่เขาแบบได้ขายดีกว่าอะไรอย่างนี้อืม
ก็ถือว่าเหนื่อย ผมมองง่ายๆว่าตราบใดถ้า
อ่า
อินโดนีเซียเนี่ยยังไม่ขายรุ่นนี้เนี่ย
อืม
ประเทศไทยก็น่าจะยังไม่ขาย
เออ
เพราะว่าผมว่ามันเป็น target ที่ใกล้กันหมายถึงว่าตลาดอะกลุ่มตลาดมันก็คือว่าใกล้กัน
อืมอืมอืม มัน เขาเรียกว่าอะไร relate กันได้เปรียบเทียบกันได้อื้ม
อางอิงกันได้นะฮะ
อืมใช่
ก็ต้องดูกันต่อไปนะฮะ
ครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณผม GPX Dare to Challenge เพื่อการสนับสนุนการในเป็นทางการครับผมยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งไว้ลงคลิปจะได้ไม่ลืมกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้พวกผมสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge